วันนี้เราจะมารับสมาชิกใหม่นะคะ เราอยู่ร้านมอเตอร์ไซค์ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้คันไหนกลับบ้าน นี่นะ ป้ายสวย
เลขสวยดี
อ่า
<laughs> ได้สวยแบบที่ไม่ต้องจอง
สวยไหมเป็นเป็นรุ่นไหนคะเนี่ย
นี่เป็นรุ่นเอ่อ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ครับ
เหรอคะ ประหยัดมากไหมอ่ะ
คันนี้ก็ประหยัดครับประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลต่อลิตร
เหรอคะ
ร้อยกิโลลิตรอ่ะจอดไว้บ้าน
<laughs> จอดไว้บ้าน
โอ้ยสวย
ลงแล้วเอาที่ไหนกัน แก้วแค่ไหน
นี่นะ สวยนะ สีแดง
ที่จริงอ่ะบัวเมีย
ชื่อน้องอะไรดีฮะสมาชิกเราอะน้องแดงเลยดีไหม <laughs> สวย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 
อันนี้ดีครับได้ไฟหน้าเป็นตัว แอล อี ดี ด้วย
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ถังน้ำมันเนี่ยเป็นถังถังทรงหยดน้ำนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่หน้าหน้าจอเนี่ยหน้าจอมันก็สามารถที่แบบแสดงผลทั้งหมดเลยว่าเออวิ่งเติมน้ำมันเนี่ยกิโลหนึ่งวิ่งได้กี่ลิตร
ค่ะ
อ่าก็จะมีแบบอ่าแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ในอ่าความจุในแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันสามารถแจ้งเตือนใน
จะจอด
หน้าจอนี้ได้เลย เห็นมันเล็กๆอย่างนี้มันสามารถเปลี่ยนได้นะ
อืม ใช่ไหมคะ
ใช่มันสามารถเลื่อนดูได้เลยว่าเอ่อ
มื้อนี้ยังคิดในใจว่า
อะไรยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาตัวลิงมาลงนี่แน่
อ๋อ
ใช่
เปลี่ยนตัวลิงกับตัว
แต่ถ้าเทียบกับรุ่นที่พี่เขาอยากได้นู่นล่ะคะ พี่อยากได้รุ่นนั้นอะอะไร
อันไหนนะ
ตัวนั้นอะ
X Max กันเลย
X Max อะ
X-Max ถ้า X-Max มันจะเป็นตัว สามร้อย ซี ซี ครับ
เออ
แล้วตัวนี้กี่ซีซีคะ
ตัวนี้ร้อยห้า
อันนี้ร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ
เอาไหมเอา X Max ไหม X Max ผู้หญิงขี่ได้ไงก็เลยให้มาดูนะ
อันนี้ก็ขี่ได้
นะ
อันนี้ก็ขี่ได้
ไม่ระหว่างอันนี้กับ X Max ชอบอะไรชอบ X Max ไหม
เอาไปเอา
เอาสวยนะมันมีกล่องนะ
เดี๋ยว เราเอาตัวนี้ไปลองใช้ก่อน เพราะเรายังไม่เคยใช้มอเตอร์ไซค์
ฮะ ไม่
และราคาก็
ไม่จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยไง
ไม่เป็นไร
ซื้อทีละสองคันก็ได้ครับ
<laughs>
เพราะเราของเราไม่ทำอะไร
วันนี้เราจะเอาน้องแดงเรากลับบ้านนะคะ โชคดีมีชัย โชคดี โชคดี ยังไงคะ
เอออย่างนั้นแหละเออเอออย่างนั้น
นี่ได้ไหมคะได้
หันหน้ามา three two one.
ตอนนี้เราพาน้องแดงของเราถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ